ผมจาตุรนต์ฉายแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผม ไม่ได้มีโอกาสพูดใน สภา มาประมาณ ยี่สิบ ปี ในครั้งที่แล้วได้พูดครั้งแรก ก็พูดคำเดียวว่าเห็นชอบ มาวันนี้เมื่อเช้าผม เข้าใจว่า วันนี้อาจจะไม่ได้พูดแม้แต่คำว่าเห็นชอบแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป แต่ว่าก็เกิดมี การอภิปรายแสดงความคิดเห็นคัดค้านโต้แย้ง ผม ก็ดีใจที่จะได้ ร่วมอภิปรายในเรื่องที่สำคัญ ซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญขนาดที่จะเป็นบรรทัดฐาน ต่อไปในอนาคต ในเรื่อง ที่เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ ผมขออนุญาตซักซ้อมกับท่าน ประธานก่อนว่า คือวันนี้เราพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี มีผู้แสดงความเห็นคัดค้าน ว่าการเสนอยตินั้นตกไปแล้ว ถกเถียงกันก็นำไปสู่การตีความ ข้อบังคับ ข้อที่ ตามตามข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าข้อ สี่สิบเอ็ด ใช้บังคับ กับเรื่องการเสนอชื่อ บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ได้หรือไม่ ผมเข้าใจว่าญัตติที่เสนอก่อนหน้านั้น ในทางที่คัดค้าน การพิจารณาญัตติต่อไปการลงมติ น่าจะถูกรวบยอด ควบรวมเข้ากับ การตีความตามข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว เวลาเราจะลงมติ เข้าใจว่าเราก็คงจะต้องลงมติว่า เห็นว่า ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ใช้บังคับกับการพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ คงไม่ได้พิจารณาสองสามญัตติลงมติกันทีละญัตทีละญัตติไปซึ่งมันจะเกิดความลักลั่นและขัดแย้งกันเอง อันนี้เป็นความเข้าใจของผม เพราะฉะนั้นในประเด็นที่ผมจะพิปรายต่อไปก็จะเป็นเรื่อง ว่าด้วย การตีความ ว่า ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ใช้บังคับกับ การพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ได้หรือไม่ ท่านประธานครับ การตีความที่เรากำลังทำอยู่นี้ ไม่ใช่เป็นเพียงการพิจารณาข้อกฎหมาย ไม่ใช่การพิจารณาเพียงว่าเรากำลังทำตามข้อบังคับ การประชุมรัฐสภาหรือไม่ ขัดกับข้อบังคับหรือไม่ แต่เรากำลังพิจารณาว่า รัฐสภา จะเคารพเจตจำนงของประชาชน ที่แสดงออกในการเลือกตั้งที่ผ่านมาหรือไม่ เรากำลังจะพิจารณาที่อาจจะ ทำให้การตีความนี้นำไปสู่บรรทัดฐาน ที่ไม่เป็นทางออก ไม่แก้ปัญหา แต่อาจจะนำไปสู่ความยุ่งเหยิง หรือกลายเป็นทางตัน การพิจารณาของรัฐสภาในวันนี้ อาจจะมีผลเป็นการ ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ หรือไม่เคารพเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญก็ได้ ถ้าหากว่าเราไม่พิจารณากันให้ดี โดยเฉพาะข้อบังคับ ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้ มาเชื่อมโยงกับรัฐธรรมนูญ ข้อบังคับ ใดๆก็ตามจะใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ ถ้าข้อบังคับขัดต่อรัฐธรรมนูญก็ไม่สามารถใช้ข้อบังคับนั้นได้ อันนี้คือหลักง่ายๆ ท่านประธานครับ วันนี้พูดกันเนี่ยมีการพูดยกประเด็นว่าการพิจารณา บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นญัตติหรือไม่ ญัตติคืออะไร ในข้อบังคับของรัฐสภาไม่มีเขียนไว้ แต่ในสภาผู้แทนราษฎรข้อบังคับสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าญัตติคือข้อเสนอใดๆที่มีความมุ่งหมายให้สภาลงมติหรือชี้ขาดว่าจะให้ปฏิบัติหรือดำเนินการอย่างไรต่อไป ปัญหาก็มีว่า แล้วเรา เห็นว่าการพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นญัตติหรือไม่ แล้วอะไรกันแน่คือญัตติ การพิจารณาเห็น เห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเราถือว่าเป็นญัตติ พิจารณาไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วแล้วไม่ได้บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ครั้งนี้เสนอซ้ำไม่ได้ ถ้าอย่างนี้หมายความว่าวันนี้เราพิจารณาอะไรไม่ได้ ต้องรอไปสมัยหน้าถึงจะพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นี่คือคำว่าญัตติอย่างกว้างคืออะไรที่สภาพิจารณาอยู่ก็ถือเป็นญัตติ ถ้าอย่างนั้นก็พิจารณากันไม่ได้เลย ท่านสมาชิกก็เสนอมาแคบลงไปบอกว่าการเสนอคุณพิธาเป็นนายกเป็นการเสนอซ้ำ ดังนั้นจึงต้องตกไป ไม่สามารถเสนอได้ตามมาตามข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ด ท่านประธานครับ ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด บอกว่า ถ้าเสนอซ้ำ ญัตตินั้นต้องตกไป ญัตติที่ที่ตกไปแล้วเสนอซ้ำอีกในใน สมัยประชุมเดียวกันไม่ได้ แต่การพิจารณา ให้ความเห็นชอบ บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ได้อยู่ในหมวดเดียวกันกับข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด อยู่ในหมวด สี่ ส่วนที่ สอง เป็นเรื่องว่าด้วยการเสนอญัตติ สมาชิกบางท่าน เข้าใจว่าคุณวิโรจน์ก็ได้พูดไปแล้วว่าข้อที่ สามสิบสอง บ้างข้ออื่นบ้างเนี่ยอยู่ในหมวดนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวกับข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ข้อบังคับที่เกี่ยวกับการ พิจารณาให้ความเห็นชอบ บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีคือข้อบังคับที่หนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งเขียนตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สอดคล้องกันทุกประการ ดังนั้น ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด จะมาทำให้เกิดอะไรที่เป็นการขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญสองมาตรานี้ ซึ่งอยู่ในข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่ได้ ทำไมผมจึงพูดอย่างนั้นทำไมผมจึงพูดว่าขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ และถ้าหากว่าเอาตามนั้น ว่าตอนนี้เสนอไม่ได้แล้วเพราะเสนอไปคราวที่แล้วและตกไปแล้ว มันจะคล้ายๆกับเป็นการแก้รัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยพูดถึงการเสนอ พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี เขาให้สสคนหนึ่งเสนอมีผู้รับรองเสนอใครเสนอแคนดิเดตแคนดิเดตคือใครคือคนที่อยู่ในบัญชีของพรรคการเมืองที่เสนอไว้ในช่วงเลือกตั้ง มีคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามกำหนดไว้ชัดเจนหมด เมื่อเสนอแล้วมีคนรับรองแล้วหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาทำต่อจากท่านประธานท่านประธานมีหน้าที่จัดให้มีการประชุม สมาชิกรัฐสภาก็จะต้องลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือเลือกใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราบอกว่า แคนดิเดตคนไหน เสนอไปแล้วพิจารณาไปแล้วตกไปแล้วเสนออีกไม่ได้ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเวลาที่เราจะพิจารณาให้ความเห็นชอบเนี่ย เกิดมีลักษณะต้องห้ามขึ้นอีกข้อหนึ่ง คือแคนดิเดตคนนั้น เคยได้รับการเสนอชื่อแล้วและไม่ได้รับการเห็นชอบจากรัฐสภา ดังนั้นจึงขาดคุณสมบัติหรือเข้าลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นแคนดิเดตและได้รับการพิจารณาจากสภาแห่งนี้นี่คือการแก้รัฐธรรมนูญดังนั้นการพิจารณาว่าข้อ สี่สิบเอ็ด ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด มาใช้กับการพิจารณาเห็นเห็นชอบบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีจึงทำไม่ได้ครับ รัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ชัดเจนไม่มีบอกว่าแคนดิเดตคนไหนได้รับการเสนอชื่อได้กี่ครั้ง ถ้าจะใช้กติกากันว่าเสนอแล้ว ผมขออนุญาตต่อเวลาอีกนิดนะครับพูดสั้นๆแบบ Twitter ก็ยังไม่ค่อยถนัด
ให้หนึ่งนาทีนะ
ครับ คือถ้าหากว่าให้ บอกว่าถ้าใครได้รับการเสนอชื่อแล้วไม่ผ่านไม่ได้รับการเห็นชอบเป็นอันเสนออีกไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ถ้ามีการเสนอบุคคลที่สองบุคคลที่สามแล้วก็ไม่ได้รับความเห็นชอบ สุดท้ายจะทำยังไงครับ ไม่ได้นายกรัฐมนตรีในสมัยประชุมนี้หรือไม่ก็ต้องไปหาคนนอกไปหาคนนอกก็หมายความว่าเรากำลังส่งเสริมให้มีคนนอกมาเป็นนายกรัฐมนตรีกันได้ง่ายกว่าเพราะว่าการเสนอคนนอกนั้นเสนอคนที่หนึ่งเสนอคนที่สองคนที่สามไปเรื่อยๆ ไม่มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามกำกับเหมือนอย่างแคนดิเดตไม่ต้องเป็นแคนดิเดต นั่นเป็นปัญหาระยะที่ไม่ไกลนักก็คือในระหว่างที่บทเฉพาะกาลยังมีผลอยู่ แต่ท่านประธานที่เคารพเรื่องนี้ที่จะเป็นปัญหามากมากไปกว่านี้อีกก็คือในอนาคตในอนาคตเมื่อเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยสภาผู้แทนราษฎร ถ้าใช้หลักการแบบนี้เราจะไปเจอสถานการณ์ที่สภาผู้แทนราษฎร อาจจะไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลยแม้แต่คนเดียวในอายุ ในสมัยประชุมหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่รัฐธรรมนูญฉบับไหนจะมีเจตนารมณ์อย่างนั้นจะเขียนไว้อย่างนั้น รัฐธรรมนูญที่เขียนไว้
ครับขอขอให้ท่าน
ย่อมต้องการให้มีรัฐบาลให้มีนายกรัฐมนตรีโดยเร็วเพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ ท่านจตุรนสรุปได้เลยนะครับนะครับ
ผมขอสรุปว่า เราไม่อาจตีความในทางที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่อาจตีความในทางที่จะเอาเสียงส่วนใหญ่ของรัฐสภาที่อาจจะประกอบด้วยผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่มาหักล้างเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกในการเลือกตั้งมาหักล้างเจตเจตจำนงของประชาชนทั่วประเทศที่ได้ประกาศไปชัดเจนแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปคุณ